ดูเด็กหลงทาง เอ้ย เด็กหลงทางเนี่ย ออกมาเล่นแล้วก็หาทางกลับไม่เจอ ดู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  อะไร ฮะ ฮะ ทำไมได้มาอยู่นี่ ฮะ ฮะ โอ้ย หลงทางบ่ ฮะ มาเร็ว มา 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 เออ ไปไม่เป็นเลย ฮะ ไปไม่เป็น มา เอ้ย เอ้ย เนาะ ฮะ ฮะ อะไรออกมาเล่นตั้งไกลเหรอ ฮะ ไหนดู ดูหน้าสิ มอมไหมวันเนี้ย มอม มอมมากเลย มอมมากเลย หลงทาง หลงทางกลับบ้านเหรอ ฮะ หลงทางกลับบ้านเหรอ ออกมาอะไรหลงทางกลับบ้านฮะ มา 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 มาเร็ว มา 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 ไหน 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 ไหนดูหน้าอีกทีสิ ไหนดูหน้าอีกทีสิ โอ้ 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 โอ้ย เด็กหลงทางกลับบ้าน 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 หาทางกลับบ้านไม่เจอ หาทางกลับบ้านไม่เจอ เนี่ย ดู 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 ไป กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ย ดู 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 แม่มารอ เห็นไหม แม่มารอ